ในจุดเริ่มต้นเรามีความปรารถนาหนึ่งเดียว คือทำให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้น ด้วยหลักการที่เราใช้เป็นแนวทาง เรามุ่งที่จะพลิกโฉมอุตสาหกรรม ทุกอย่างเริ่มต้นจากโรงงานผลิตวิทยุเล็กๆ ที่ก่อตั้งในเมืองริมทะเลแถบชายฝั่งของประเทศจีน ที่ซึ่งโทรทัศน์ สิบสี่ นิ้วเครื่องแรกในภูมิภาคถูกประกอบขึ้น เป็นเครื่องแรกของอีกหลายเครื่อง สิบ ปีต่อมา เราออกแบบและผลิตตู้เย็นแบบ สอง ประตูเครื่องแรกในจีน เป็นเครื่องแรกของอีกหลายเครื่องเช่นกัน นี่เป็นเพียงความสำเร็จในช่วงแรก ซึ่งต่อยอดสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ตลอดระยะเวลากว่า ห้า ทศวรรษนับจากนั้น เราตั้งเป้าที่จะสร้างองค์กรระดับนานาชาติอย่างแท้จริง ซึ่งหลอมรวมผู้มีความสามารถจากทั่วโลกไว้ด้วยกัน เพราะเราใช้กลยุทธ์หลายยี่ห้อ เคลอน ลอนเชิน โตชิบา โกเรนเย บัดนี้ต่างใช้ชื่อเดียวกัน Hisense วันนี้เราคือผู้นำโทรทัศน์ระดับโลก ครองอันดับหนึ่งโทรทัศน์ในประเทศจีนอย่างต่อเนื่องถึง สิบสี่ ปี เราคือหนึ่งในสามอันดับตู้เย็นชั้นนำในหลายภูมิภาคทั่วโลก และเป็นเครื่องปรับอากาศชั้นนำในประเทศจีน กิจการของ Hisense ขยายตัวในระดับนานาชาติอย่างรวดเร็ว ผลิตภัณฑ์ของเราที่กระจายไปกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ประเทศ ทั้งหมดนี้เป็นไปได้เพราะศูนย์วิจัยและพัฒนา ฐานการผลิตและทีมงานที่อุทิศตนที่อยู่ทั่วโลก ที่สุดแล้วเราไม่ได้เพียงพลิกโฉมอุตสาหกรรม แต่พลิกโฉมหลากหลายอย่างมากมาย ตลอดระยะเวลากว่าครึ่งศตวรรษ เราสร้างความก้าวหน้าในหลายด้าน กลายเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมนั้นอย่างรวดเร็ว จากจอ ซี อาร์ ที สู่ แอล อี ดี และ ยู แอล อี ดี เราอยู่ในระดับแนวหน้ามาตลอด นำไปสู่ประสบการณ์ชมที่ล้ำเลิศของลูกค้านับล้าน ตลอดหลายช่วงอายุคน ในทุกๆช่วงเวลา ตลอดวิวัฒนาการของโทรทัศน์ เราอยู่ในจุดนั้นเสมอ ใหญ่ขึ้น บางลง เบาขึ้น แต่นี่ไม่ใช่จุดสูงสุดในความสำเร็จของเรา วันนี้เราสร้างนิยามหมวดหมู่ใหม่ขึ้นโดยสิ้นเชิง เพื่อสร้างประสบการณ์ชมที่ไม่มีผู้ใดเทียบได้ ในเทคโนโลยีสื่อสารแบบพกพา เรายังสร้างผลิตภัณฑ์สุดยอดนวัตกรรม ที่ทุกคนสามารถเพลิดเพลินได้ทั่วโลก ทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน สู่โซลูชัน ไอ โอ ที บ้านอัจฉริยะ เราเชื่อว่าชีวิตควรจะสะดวกสบายขึ้นกว่านี้ ความเชื่อนี้คือหัวใจในทุกสิ่งที่เราทำ ไม่เพียงช่วยคุณดำเนินชีวิตไปได้ในแต่ละวัน แต่ยังทำชีวิตให้สะดวกสบายและเพลิดเพลินขึ้นอีกด้วย เราสร้างผลิตภัณฑ์ที่สนับสนุนแนวคิดพลิกโฉมชีวิต กว่า ห้าสิบ ปี ความปรารถนาที่จะพลิกโฉมโลกใบนี้เป็นตัวกระตุ้นในการพัฒนาของเรา เริ่มจาก Consumer Electronics นวัตกรรมที่สร้างแรงบันดาลใจสู่ยุคใหม่ ที่ความเป็นไปได้ไม่สิ้นสุด เรายังคงยึดมั่นและจะพลิกโฉมบ้านของเรา การจะยืนอยู่แนวหน้าด้านนวัตกรรมไม่เคยเป็นเรื่องง่าย เพื่อความสำเร็จดังเช่นปัจจุบัน เราจึงทุ่มงบประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของผลประกอบการกลับไปยังฝ่ายวิจัยและพัฒนาทุกๆปี ขณะที่ลงทุนกับบริษัทและบุคลากรเทคโนโลยีระดับโลกมากมาย ด้วยการสร้างสรรค์อย่างไม่ลดละ Hisense ทุ่มเงินลงทุนในระดับการผลิตดังเช่นความเชื่อของเราว่าคุณภาพเป็นสิ่งสำคัญสุดด้วยมาตรฐานอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ เราได้สร้างโรงงานอัจฉริยะไปทั่วโลกเพื่อให้ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นที่เชื่อถือมากขึ้น พร้อมความทนทานและประสิทธิภาพสูงขึ้น วันนี้เราเฉิดฉายในเวทีโลก ยกย่องนวัตกรรม ความอดทน ความแข็งแกร่ง ความเร็ว ความทุ่มเท ความสนุก และการก่อกำเนิดตำนาน ในปี สองพันยี่สิบ คุณจะได้เห็นเราอีกครั้ง ในศึก ยูเอฟ่า ยูโร ปี สองพันยี่สิบ ในขณะเดียวกัน เรายังห่วงใยสวัสดิภาพของประชาชนในหลากหลายประเทศ Hisense ให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่ยากไร้ ทุกๆวันบุคลากรจำนวน เจ็ดหมื่นห้าพัน คนของเราพยายามเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้น ทีละเล็กทีละน้อย ไม่ว่าเมื่อไหร่ ไม่ว่าที่ใด เรายังคงร่วมมือกัน ยึดมั่นในหลักความกระตือรือร้นอยู่เสมอ นี่คือการเริ่มต้นใหม่ นี่คืออนาคตใหม่ ทุกสิ่งที่เราทำก็เพื่อคุณค่า เพื่อความเป็นอยู่ เพื่อความสุข เพื่อชีวิตที่งดงามร่วมกัน เพราะที่สุดแล้วเราไม่เพียงพลิกโฉมอุตสาหกรรม เราพลิกโฉมชีวิต Hisense Life Reimagined.